ขวานี่แหละครับจากรุพัฒน์จากลูขยับมาดีแล้ว
เออสวย ปอนสวยสวยเยี่ยมเยี่ยม
ไม่ได้แล้วครับทางด้านผู้สอบตัวของทางด้านสิงห์พ่อทองไปแล้วครับบอลออกหลังไปได้ลูกไปโดยทางด้าน ที เอ็น เอ เอฟ ซี เอาละครับขยับมาแล้วครับโค้งทองย้อนมาจังหวะนี้จะเข้าในครับเป็นทางด้านอภิวัฒน์บางมาแล้วแทงมาจังหวะนี้เอาละครับยังเก็บที่ทางด้านจาก
หลังเข้าหลังเข้านะ
จับพลิกจับพลิกจับพลิกจับปิดขยับขึ้นมาเองเอาละครับแต่มาจังหวะนี้นะครับแบ็คมา คุณสิทธิ์บอกว่าเป็นพักบอลครับนี่แหละครับเป็นลูกเป็นปุ่มหัวหน้าสิทธิ์หลวงพ่อทองใบ นำทีมโดยท่านประธานเอกครับสมศักดิ์บรรจงพินิจ นะครับเอาละครับนี่แหละครับได้ลูกเตะมุมนะครับจุดที่ธนจักรรุพัฒน์ยัดมาเอาละครับลูกนี้อย่างได้ทีนี้ธนจักรคุณานนท์ต่ายคุณานนท์วางขึ้นมาให้พระเจ้าเบกเจ้าเบกถึงบอลแล้วลูกนี้พญายมตัดไว้แล้วครับมาลูกนี้
ไม่เอาไม่เอา
มาเอาละครับ
ต่อไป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 
จากรุนแล้วก็สัญญาณวิ่งมาบอลออกไปนะจ้า เอาละครับต้องบอลนะครับแทงมาทางด้านที
นายดูคนดูคนดูคู่ดูคู่ดูเล่นมาเล่นมาทำเกมทำเกม
นะครับไม่ใช่น้ำหนักนะแต่ว่าเป็นอายุนะครับเอาละครับ
เล่นมาตามเกมตามเกมเล่นต่อไปเล่นต่อไป
จี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาไหลขวาจี้ขึ้นมาเอาละครับจังหวะนี้เอาละครับ
สวยไปไป
ไปทางด้านเพชรนครตัดบอลได้
ไปสวยสวยไปไปจี้จี้เลยจี้เลย
พอพอ
เออเยี่ยมเยี่ยม
โก
ปอนสวยปอนสวย ไปเยี่ยมไปเยี่ยม
สายขวา เพชรนคร
สวยสวย
ของแท้
เยี่ยมแพ้เยี่ยม
โอ้โหนี่แหละฮะ
บอลเยี่ยมบอล
โอ้นี่แหละครับทางด้านพี่รามครับลูกพี่รามนะครับทางด้านเพชรนคร
เล่นเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเออ
โอ้นี่แหละครับ ดี เอ็น เอ ไม่ห่างกันเลยครับเปิดทันและใส่ขวาทางด้านเพชรนครลูกนี้สวยสวยนะครับ
หลังตั้งตั้งหลังตั้ง
ขยับที่ทางด้านเจ้าเดียวสุรพงศ์ขยับย้อนมาครับ
ช่วยไล่ช่วยไล่ช่วยไล่
เอาละครับพยายามต่อมาที่สายคุณานนท์
ช่วยไล่เออ
ค่อนข้าง
สวยตั้ง
มาลูกนี้ติดทางด้านกระตาตัดทิ้งออกข้างไปครับเอาละครับ
คู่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 
ว่ากูไม่ทุ่มมึงมาทุ่มที
ดูคู่เลยคู่เลยอย่าทิ้งนะ
ทางด้านนี่แหละครับทางด้านเจ้าปอเกียรตินันท์เอาละครับเจ้าปอไหลมาที่ทางเจ้าเบสเจ้าเบสโยกมาไหลมาที่เจ้าเดียสุรพงษ์เดียสุรพงษ์ยัดเข้าในไหลมากลางเบสอัตพงษ์เดียแล้วเบสไปโอ้โห
ได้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 
เจ้ามุนประจำที่คุณเอาละครับลูกนี้จาก
อืมสวยสวยปอนสวย
จากข้างมาด้านนอก
ตั้งมาตั้งมาเอ้ยริมเส้นเลย
นะครับ กิตินันนะครับปั้นงามนะครับตัดทิ้งไปเอาละครับตอนนี้ได้กระตากันสุด
สวยไปไปสวย
มาจังหวะนี้เอาละครับตรงนี้จับทิ้งจับผิดแล้วก็ผู้ตัดสินฟาวล์หรือเปล่านะครับ
สวยจานสวย
จังหวะนี้ครับมีมีไม่เหนียวไม่ลังนะครับนะครับทางด้านกิตรติสิงโต นะครับนี่แหละครับอาจารย์ติอาจารย์ตินะครับ จะมีโปรแกรมด้วยนะฮะทางด้านอาจารย์ติ
เล่นเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน เล่นไปก่อน
นะครับไปเมษามากของพีอาร์ทั้งสองคนประกบข้างนะครับแล้วก็สไลด์บอลให้ดูเอาละครับเพชรนครสายับมาแล้วก็ยังไงจะลุ้นจะ
เล่นไปก่อน สวยเยี่ยมเยี่ยมฮัท
โอ้
ไงจ่ายไงเล่นต่อเปล่า
สีสีลายเก่งสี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 ลายเก่งครับนี่นะครับแพ้ทุกกรครับสองตุ๊บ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 แล้วเอาแล้วเอาแล้วครับกองหลังสองคนร้อยกว่าบอกว่าเปลี่ยนกูเปลี่ยนกู
ตาย พี่ยกแรงดีพี่ยกบอกทำไมอ่ะ
เอาละครับตรวจเบาหวานด้วยตรวจความดันด้วยนะฮะแผงหลังทางด้านทีเอฟซี
ต้มต้มต้ม
ร้อยกว่าบ้าไปแล้วนะครับใช้งานคุณแก่ เอาละครับไปกันต่อนะครับนี่แหละครับทางด้านทีมงาน